วันนี้เฮียเควินพาทุกคนมาชิมของอร่อยที่ตลาดนัดอินดี้ปิ่นเกล้ากันนะคะ โอ้โห แวะมาที่ร้านนี้เลย คอร์นด็อกจ้ะทุกคน จากเกาหลีเลยนะจ๊ะ มีหลายรสชาติมากๆเลย ใครที่ชื่นชอบชีส แล้วก็อาหารทอดแบบนี้นะ บอกเลยว่าทำกันสดๆ ใหม่ๆนะคะ ทอดมาแบบน่ากินมากนี่ dip ซอสเยอะมากเลย สั่งผ่าน ShopeeFood ได้เลยโอ้โห น่ากินมากเลยนะคะทุกคน บอกเลยว่าเขาราดซอสกันแบบให้ตามใจทุกคนเลยค่ะ มีส่วนลดให้ 5 บาทด้วยนะ โอ้ยได้เวลาชิมกันแล้ว ยืดไหมล่ะ ยืดไหมล่ะ ดูความอร่อยของไอ้เต้า แม่ก็ฟินด้วยเหมือนกันนะคะทุกคน มันยืดยาวไปถึงดาวอังคารเลยค่ะ โอ้ยแซ่บ ดูสิ ความยืดของเรา โต๊ะข้างๆคือมอง ทำอะไรกัน แล้วก็ไปซื้อตามกันเลย แวะไปชิมกันได้เลยนะจ๊ะ